สวัสดีครับทุกคนกับคลิปซีรีส์ตกปลา EP 30 ยาฮูวันนี้เราจะพาไปทำเบ็ดสวรรค์กัน มันต้องการ2 ล้าน มันต้องการ1.7 ล้าน เดี๋ยวขอไปเกาะแรกก่อนเพราะว่ามันอยู่เกาะแรก <coughs> มันมี5ปุ่มมา อันนี้เราจะพยายามตกแล้วกัน บางอันเรารู้บางอันเราก็ลืม เพราะว่านานแล้ว <laughs> ดูนานแล้วขอดูอันเนี้ย749โหใกล้จะ5,000เอ้ยใกล้จะ800แล้ว <coughs> ปุ่มแรกน่าจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่า นี่ไง ปุ่มที่2อยู่ไหนวะ ดูก่อน
กดที่เกาะลอริเบย์เนี่ยเราเดินขึ้นไปสักหน่อยเราตัดภาพไปตอนที่เราถึงเกาะลอริเบย์เลยดีกว่าคือเราถึงเกาะลอริเบย์กันได้เรียบร้อย
อ๋อ ดอกต่อไปคือลอริกเบย์โอเค <coughs> ลอริกเบย์อยู่ไหนวะ ต้องแปลอังกฤษเพราะว่าไทยเราไม่รู้เรื่องเลย นี่ไงลอริกเบย์โอเคไป <coughs> อันนี้เซิร์ฟเวอร์คือ32ไหนอะนี่เหรอ อ๋อจำได้แล้วอันนี้ เราเคยดู YouTube อยู่ตรงนี้ <coughs> อันนี้มีภูเขาไฟน่าจะเป็นอัปเดตใหม่ <coughs> ตรงนี้จะเจอคนสองคนนี้แล้วเราก็ต้องแบบมันจะอยู่ข้างหลังขอนไม้อันหนึ่งนี่ นี่อยู่ตรงนี้แล้วเราก็เปิด <coughs> เกาะต่อไปคือ โฟเคนสโตน อ๋อเกาะชายฝั่งที่ถูกทอดทิ้งนี่เอง <coughs> คือเบ็ดสวรรค์เราต้องเดินอันนั้นไปด้วย เหนื่อย คือมันต้องเตรียมตังมา2 ล้านเลยถึงจะแบบ โอ้ยน่ากลัวตรงนี้ นี่ไหน Lost Bay นี่ อ๋อ Forgotten Stone นี่ <coughs> ตรงนี้ แล้วมันอยู่ตรงไหนโอ้เกาะที่เรามาบ่อยนี่ เกาะที่เรามาบ่อย อ๋อ อยู่ตรงปากคานโอเค ข้างบนตรงนี้น่าจะตรงไหนอะ นี่น่าจะมีที่เดียวโอเค <coughs> โอ้ยมันมีสองฝั่งอะ เอาทางนี้ก่อนแล้วกัน <coughs> โอ้ยนี่ไงเจอแล้ว เกาะต่อไปอยู่ไหนอะ สโนแคป
มันจะมี
อ๋อนี่ขึ้นยากหน่อยเพราะว่ามันต้องขึ้นข้างบนเลย อันนี้เราไป3แล้ว สโนแคป <coughs> ตรงนี้หรือเปล่า นี่ไงเจอละ สโนแคป เราไม่รู้อ่ะ ตรงนี้ตกยาก ตรงนี้หายาก
มันก็จะมีแบบตรงนี้แบบ แปดร้อย แต่เนี่ย มีตัวเรา มันแบบ แบบ แบบแยกหน่อย มันก็จะมีแบบ มีแบบ
อ๋อโอเค นี่แล้วมันจะมีทางนี้แล้ว
เรามาแล้วเรา เราใช้เจอแบบ ให้เรียบร้อยแล้ว จะมี
อ๋อจะอยู่ตรงนี้ <coughs> อันต่อไป เอเชียน อ๋อ เกาะอะไรนะ เกาะโบราณ โอ้โห ไปเกาะโบราณเลย โอ้โห แล้วเจตสกีเราไปไหนเนี่ย <coughs> อันนี้ขอบคุณจากช่อง ขอบคุณช่องเหล่านี้นะครับที่ช่วย คือผมทำเองไม่เป็นเท่าไหร่ นั่นเอง
ซ้ายมา เราเจอกับเกาะเล็กๆที่เกาะตรงนี้ครับนี่แล้วก็เลี้ยวซ้ายสุดเจอกับบ้านตรงนี้เลยที่
อ๋อแล้วแป๊บนึงเดี๋ยวเอา
ชี้ได้อยู่มันก็จะมีเกาะตรงนี้อยู่หนึ่งนะครับท้ายที่ตักเป็ดตรงนี้นะครับกดให้มันเป็นสีเขียวได้เลยครับหลังจากที่เรากดครบหมดแล้วให้เราไปที่เกาะใหม่ได้เลย North Expedition ซึ่งอยู่ระหว่างพีระมิดและคาสโนเมียครับผมซึ่งไปได้เลยครับและเมื่อเราถึง Northern X จะมีเกาะตรงนี้อยู่หนึ่งเกาะหนึ่งท้ายที่ตักเป็ดตรงนี้นะครับ เจอกับเกาะเล็กๆที่เกาะตรงนี้ครับนี่แล้วก็เลี้ยวซ้ายสุด
อยู่ตรงนี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายงั้นเหรอ เนี่ย เพิ่งรู้นะเนี่ยมันมีตรงนี้ด้วย นี่เจอแล้ว <coughs> เมสโตนไม่เอา เอา เปิดแล้วก็
เจอกับบ้าน ไปได้เลย North Expedition ซึ่งอยู่ระหว่างพีระมิดและคาสโนเมียครับผมซึ่งไปได้เลยครับและเมื่อเราถึง Northern Expedition เป็นที่เรียบร้อยเข้าไปที่วาร์ป ปุ๊บเราถอยหลังสักครู่หนึ่งแล้วก็ขี่ตรงไปต่อครับแต่ตรงนี้เราจะเข้ามาอีกแบบหนึ่งแล้วมันจะมีทางออกตรงนี้มุ่งหน้าสู่ Northern Expedition เกาะที่แท้จริงนะครับผมซึ่งเมื่อกี้จะเป็นแค่เกาะทางเข้าอย่างเดียวเราขี่ตรงไปแต่เมื่อเราถึงเกาะแท้จริงแล้วเราทำการกดซื้ออันนี้เลยครับทางหินมันแจกในราคา1 เงินเท่านั้นเราก็สามารถใส่ได้แล้วก็สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งมาเนี่ยจะแนะนำให้ซื้อเปิดเกาะนี้ไว้ก่อนครับเพราะว่า เราก็กดใส่
อย่าหมดเอาขึ้นนะอ้าว
ไป ก็เลี้ยวซ้ายมาตามทางนี้ได้เลยมีรั้วมีระดับ
นึงนะ ออก้าไม่เอา คือโคตรฉิวเฉียด ตอนนี้เราใส่ของเรียบร้อยเพราะมันต้องบอกมันขึ้นมันต้องขึ้นไง
บันได
อันนี้โอ้โหแหลกด้วย
เราเห็นบันไดตรงไหนเราจะรีบไปตรงนั้นนะอย่าเพิ่งไปออกนอกลู่นอกทางนะเพราะว่าหลังๆนะผมต้องเก็บออกซิเจนไว้ค่อนข้างเยอะเราขึ้นมาตามครับตามทางไปเรื่อยๆเรารู้ว่าตรงไหนเราก็ไปตรงนั้นครับเราไปเรื่อยๆตรงเต็นท์ตรงนี้เราก็เดินมาพอเราถึงเต็นท์ตรงนี้เกิดตรงนี้แล้วใช่ไหมครับเราก็เตรียมของมา สำหรับใครที่มี pickaxe แล้วอะมาตรงนี้ได้เลยนะแต่ว่าใครที่ยังไม่มี pickaxe เนี่ย ว่าไม่ต้องเดินมาก็ได้เราเข้ามาส่องตรงนั้นก็ได้ครับเพราะว่าตรงนี้ไม่ใช่ของเราเริ่ม expedition เป็นที่เรียบร้อยให้เราเข้าประตูวาร์ปตรงนี้ได้เลยพอวาร์ปปุ๊บจอดับสนิทตรงนี้เลยเราก็ขี่ตรงไปต่อเพราะตรงนี้เราจะเข้ามาอีกแบบหนึ่งเกาะแท้จริงแล้วเราทำการกดซื้ออันนี้ เราทำการกดซื้อ ตามครับตามทางไปเรื่อยๆนะผมว่าไม่ต้องเดินมาก็ได้เราเข้ามาสำรวจกันก็ได้ครับเพราะว่าตรง
แป๊บนึงนะ
จาก กดซื้อปุ๊บซื้อให้ทุกคนได้ดูหลังจากนั้น จะเกิดขึ้นมาให้เราซื้อเรากดซื้อเลย แล้วก็ทำการยิง NPC ตัวนี้ครับผม NPC ที่แอบอยู่ตรงนี้มันจะขี่ปุ๊บ แต่ว่ามันจะลดช้ามากๆสิ่งต่อไปที่ต้องทำก็คือเดินมาตรงนี้ครับผม
เดี๋ยวขอออกแล้วเข้าใหม่
สี่ตัวนี้แล้วก็ทำการยิง
เพราะว่า <coughs> มันจะได้ไปซื้อ
NPC ตัวนี้ครับผม NPC ที่แอบอยู่ตรงนี้มันจะขี่ปุ๊บมันจะเวลมาเสร็จ เวลมาเสร็จผมนี่ตรงเนี้ยมันจะเกิดขึ้นมาครับตรงนี้จะเกิดขึ้นมาให้เราซื้อเรากดซื้อเลยนะอย่าไปกดขโมยนะทุกคนอย่าไปกดสองนะกดไลค์สองเราตายทันทีต้องกดแรก250,000